สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท อี พี ที่สิบเก้านะครับผมก็ อี พี นี้นะครับทุกคนเราจะปลอมตัวเป็นพี่อาร์มราชาหล่อเท่ของเราเหมือนเดิมนะครับเราจะไปแอคกันโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับคลิปนี้นะฮะเราจะปลอมตัวเป็นพี่อาร์มให้เนียนกว่าคลิปที่แล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ออก clan มาแล้วนะครับผมเออนะครับเนียนแน่นอนนะครับแล้วก็ชื่อดูชื่อด้วยนะครับเป๊ะนะครับเป๊ะจัดๆนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับเราจะโดนด่าอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเอานะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมานี่โดนด่าทุกคลิปเลยไม่รู้เป็นอะไรนะครับเออนะครับโอ้โหราชาแห่งการโดนด่าจริงๆเลยผมเนี่ย <laughs> เออนะครับผมโอเคทุกคนแล้วก็วันนี้นะพี่จะมีท่า เอ เค มังกรนะครับผมนี่เลยนะฮะอ่านะครับแล้วก็มีท่าปักธงนะครับแล้วก็จะมีเป็นท่าโบย่าแล้วก็ท่าอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับอ่าบอกเลยว่าแอคจัดๆแน่นอนนะคลิปนี้นะครับโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับไปเข้าสู่โซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับ Let's go ทุกคนผมจะเป็นราชาหล่อเท่ให้ได้เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามน้องๆนะว่ารู้จักราชาหล่อเท่หรือเปล่านะครับนี่นะเดี๋ยวเปิดจากคนไหนดีนะครับอ่าสองคนก่อนนะเฮ้ยผู้บ่าวคนนี้ดีกว่าไหมเออนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับอ่า รู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับนี่นะถามเลย รู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับนี่นะฮะอ่าเดี๋ยวรอน่าจะมีคนมาตอบว่ารู้จักมั้งนะครับต้องรู้จักอยู่แล้วนะพี่ยามเราแบบระดับอ่าซุปตาร์นะครับเออนี่ครับเงียบกิ๊บนะทั้งห้อง ไม่มีใครรู้จักเลยฮะ นี่ถามใหม่ถามใหม่ จากราชาหล่อเท่ไหมครับนี่ถามอีกรอบนึงถามอีกรอบนึงอ่ารู้จักราชาหล่อเท่ไหมเออนี่ครับมันต้องมีคนบอกรู้จักแหละนะครับผมนี่ ไหนเอ่ย ไม่มีใครบอกว่ารู้จักเลยหรอนะฮะโอ้โห โอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับอย่างนี้เอ้ยรู้จักว่ะมีคนบอกว่ารู้จักอ่ะเฮ้ยขำทีนึง <laughs> นี่ เขาชอบไปทำอะไรฮะนี่ เขาชอบไปทำอะไรครับนี่นะฮะอ่ะถามไปถามไปเขาชอบไปทำอะไรครับอ่า เงียบมากเลยห้องนี้แบบอืมยังไงไม่รู้ดิปักธง <laughs> ปักธง เอ่อ แบบนี้ใช่ไหมครับอ่านั่นแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้เว้ยตรงนี้ทุกคนตรงนี้ นี่ <laughs> แล้วก็นี่ต่อไปนะครับเอ่อ ฉันน่ะนี่ฉันน่ะ <laughs> ฉันน่ะอีกแล้วชอบมากเลยคำเนี้ยฉันน่ะจะเป็นให้ได้เลยราชาหล่อเท่นะเออนะครับ เดี๋ยวอันนี้มันจะแอดไปทำไมตั้งนาน <laughs> จะ เป็น ให้ได้เลยนี่จะเป็นให้ได้เลยราชาหล่อเท่อะใช่พี่อาร์มปะ <laughs> ขำมาทีนึงอ่าแล้วก็อึ๊บราชาหล่อเท่เนี่ยนี่นะครับแล้วก็นะครับผมปักธงใส่ไปเลยนะทุกคนครับปึ้มก็ให้ เอ เค มังกรครับผมนี่เย็ด <laughs> แล้วก็นี่หมัดไซตามะหล่อเท่หล่อเท่จริงๆเลย แล้วก็เออมีท่าบูย่าบูย่านี่บูย่าอ้าวหล่อเท่ หล่อเท่ฮะโอ้โหเกินหล่อเท่เกินหล่อเท่เกินไปแล้ว หล่อเท่โอ้โหดูตอนแรกแบบแทบจะไม่สนใจเราเลยอะแต่พอปักธงเท่านั้นแหละพี่อาร์มพี่อาร์ม <laughs> พี่อาร์มโอ้โหแบบฮอตเกินซุปตาซุปตานะโอ้โหราชาจริงๆเลยพี่อาร์มเนี่ยโอ้โหแหมแกหล่อจริงๆเลยเนี่ยครับราชาราชาหล่อเท่นะซุปตา โอ้โหราชาหล่อเท่โอ้ไม่ไหวเลยนะครับ
Nope.
หล่อเกินไปแล้ว หล่อเกินไปแล้ว เดี๋ยวให้หัวใจน้องๆนิดนึงให้หัวใจน้องๆก่อนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวแกล้งพิมพ์ รักทุกคนนะครับนี่นะฮะรักทุกคนนะครับ <laughs> เออต้องงี้ดิหล่อเท่เลยนะครับหล่อเท่จริงๆเลยออกคลิปหล่อ <laughs> ไม่ไหวเลยนะ นี่ปักธงบึ้มเขาให้เออหล่อเท่หล่อเท่จัดนะหล่อเท่เกิน ไม่ไหวเลยนะหล่อเท่อย่างนี้นะโอ้โห เฟี้ยวจริงๆเลยนะครับอ่า <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี yes นี่แอคมังกรแอคมังกรนี่ <laughs> แม่มันเฟี้ยวจริงๆเลยทุกคนคือแบบคนรู้จักพี่อาร์มเยอะมากนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราขอคุยกับน้องเขาแป๊บหนึ่งนะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนห้องก่อนนะครับปิดตรงนี้ก่อนเนาะปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มถามน้องๆกันดีกว่าว่ารู้จักราชาหล่อเท่หรือเปล่านะถามคนนี้เลยฮะนี่คนนี้ผู้สาวคนนี้นะฮะ ดีครับนี่ทักก่อนเลยว่าดีครับ อ่าไม่รู้เขาจะตอบเราหรือเปล่านะนี่ย่อๆนิดนึงย่อๆอ่าต้องย่อๆเขาก่อนนะรู้สึกว่าเขาจะไม่ตอบเราหรือเปล่านะครับน่าจะมั้งครับดีนะฮะ รู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับนี่นะถามเลยนะฮะ รู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับอ่านะครับถามถามอันดับแรกต้องถามก่อนนะ อย่าบอกว่าไม่รู้นะเฟลเลยนะรู้ไหม พี่อาร์มเอ้ย เขาชอบไปทำอะไรครับนี่นะเออนะครับเขาชอบไปทำอะไรครับอ่านะครับ นี่เราต้องถามอย่างนี้เลยฮะเปิดประเด็นไปเลยนะครับ แหมให้หัวใจเราให้หัวให้หัวใจเขาด้วยครับผมนี่นะฮะเอ้ยอ่ะให้คู่เลยให้คู่เลยให้คู่เลยนะครับอ่าเขาชอบไปทำอะไรอ่ะ
Nope.
อ้าวเงียบ เงียบเงียบเงียบปักธง <laughs> นี่นี่มานี่มันต้องอย่างนี้ไว้ทุกคน อย่างนี้นะแล้วก็ ฉันน่ะนี่ฉันน่ะอ่า <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้ จะเป็นให้ได้เลยนะครับนี่จะเป็นให้ได้เลย เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยโอ้โหพวกนั้นขึ้นไปทำอะไรกัน ราชาเอ้ยเดี๋ยวมันต้องตัว S ดิราชาหล่อเท่นี่ราชาหล่อเท่แล้วก็ปักธงไปทุกคนบึ้มเขาให้นะฮะแล้วก็แอคเอเคมกอนนี่โอ้โหมาเลยฮะมาแล้วคนเริ่มมามุงเลย <laughs> นี่แล้วก็บูย่าฮะบูย่าบึ้มเขาให้นี่แม่โคตรเท่โอ้โหแล้วก็นี่หมัดไซตามะอันเนี่ยโอ้โหมันเท่จริงเลยอ่ะโอ้โหความทำพี่อาร์มนี่แบบเฟี้ยวจริงๆเลยน่ารัก <laughs> ขำขำโอ้โห หล่อเท่พอยังนี่ <laughs> หล่อเท่พอยังครับเอ่อหล่อเท่พอยังครับนี่หล่อเท่พอยังครับ อ้าว <laughs> แม่งเอ้ย โอ้ยมันยังไงวะเนี่ยโอ้โหดูคนมามุงดิรักนะครับ <laughs> ติดตามอยู่นะครับ แหมมันหล่อเท่จริงๆเลยนะฮะ เอฟ ซี เออเราขอบคุณน้องๆนี่ขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับเออเราแบบปลอมตัวให้เป็นพี่อาร์มให้เนียนที่สุดนะอ่ะเอาใหม่จัดให้ครับผมนี่เออนะครับหล่อเท่พอยังเออนะฮะแหมเยสพี่อาร์ม <laughs> โอ้แม่งโคตรแบบโคตรดังอ่ะโคตรอะไรอ่ะโคตรดังอ่ะ <laughs> ไม่ไหวเลยเนี่ยครับพี่อาร์มดังเกินไปแล้วเนี่ยดังเกินไปแล้วโอ้โหหล่อเท่จริงๆเลยนะครับไปทุกคนเออนะพี่อยากเล่น TikTok บ้างว่ะตอนนี้อยากเล่น TikTok ไปเดี๋ยวสร้าง TikTok เลยนะครับ <laughs> มันมีช่องอยู่แล้วแหละ TikTok พี่นะชื่อเหมือนชื่อช่องเลยนะครับ Lose Ez นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันนะผู้ติดตามตอนนี้แค่หมื่นเจ็ดพันกว่าคนเอง นะ <laughs> ครับโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปหาห้องใหม่กันปิ้วๆ let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามน้องๆดีกว่านะว่ารู้จักราชาหล่อเท่หรือเปล่านะครับถามผู้สาวดีกว่านะอ่า ดีครับนี่นะถามทักอย่างนี้เลยนะดีครับอ่านะครับไม่รู้ว่าเขาจะตอบเราไหมนะครับอยากให้ตอบอ่ะเออนะครับผู้สาวแบบเออนะอยากให้สนใจเราสักนิดหนึ่งนะฮะครับอ่าแล้วก็ รู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับนี่อ่ารู้จักราชาหล่อเท่ไหมอ่าเอาดิเอาดิ <laughs> มันจะมีคนทักเราว่าตัวปลอมหรือเปล่านะตัวปลอมหรือเปล่านะครับมีเปล่านะฮะ เอฟ ซี ด้วยค่ะ <laughs> อ่าเขาชอบไปทำอะไรครับนี่ ต้องอย่างนี้ไว้ <laughs> นี่ครับอ่านะครับเขาชอบไปทำอะไรครับอันแน่ดูขนาดยังไม่ปักธงอ่ะคิดเอาเนี่ยเออ <laughs> ในที่สุดก็เจอ <laughs> กูตัวปลอม <laughs> กูตัวปลอม
Nope.
อืม เอฟ ซี ครับอืม เขาชอบไปทำอะไรครับนี่อ่ะถามใหม่ถามใหม่เอ้ยอ๋อนี่ <laughs> แอคค่ะแอคค่ะโอ้โหปักธงแอคค่ะ แมคโดนัลล์เลยครับแมคโดนัลล์คืออะไรวะ ดูดูดู อันแน่โอ้โหเกิน แล้วก็ฉันน่ะนี่ฉันน่ะอีกแล้วนะฉันน่ะอีกแล้วฉันน่ะอันแน่อยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ อ่าติดตามอยู่ <laughs> กูตัวปลอม เดี๋ยวฉันน่ะอ่าเอาใหม่ฉันน่ะฉันน่ะใหม่ฉันน่ะใหม่อ่าปักธงหน่อยอย่ามายืนบนหัวดิเฮ้ยอย่ามายืนบนหัวนะฮะเราจะปักธงนะขมุย <laughs> จะเป็นให้ได้เลยนะครับนี่ จะเป็นให้ได้เลยนะฮะอ่า เฮ้ยอย่ายืนบนหัวดิไอพ่อหนุ่มหนุ่มน้อยนะฮะ ฉันน่ะจะเป็นได้เลยแล้วก็อ่าราชาหล่อเท่น่ะนี่ราชาหล่อเท่นะแล้วก็ปักไปบึ้มเขาให้นะฮะแล้วก็เอเคมังกรครับผมนี่ เกินนะฮะแล้วก็บูย่าครับผมแล้วก็ท่าบูย่าฮะ จัดไปโอ้โหมันเท่จริงๆเลยนะครับแม่ หล่อเท่หล่อเท่แล้วก็นี่บูย่าอีกรอบ หล่อเท่จริงๆเลยนะครับโอ้โหอยากอยู่ในช่องจัง <laughs> ผมไม่ใช่พี่อาร์มผมปลอมตัวมา แล้วก็ท่านี้อีกรอบนึงอยากนี่โอ้โห หล่อเฟี้ยวจริงๆเลยนี่ครับ <laughs> โอ้โห เกินนะหล่อเท่จริงๆเลยแล้วก็ตีลังกาโชว์ทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ขำขำ <laughs> โอ้ไม่ไหวเลยนะฮะ โอ้เกินเกิน
Nope.
ดูดิโอ้โหแบบอย่างเนียนอ่ะโคตรเนียนอ่ะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับไป let's go ไปเอารับแอดหน่อย <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปถามน้องๆกันดีกว่าว่ารู้จักราชาหล่อเท่หรือเปล่านะครับอ่านะครับไหนเอ่ยถามใครดีนะครับอ่าคนนี้ก็ได้นะฮะ อ่ารู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับเฮ้ยเฮ้ยเขาไม่สนใจเราอ่ะ นี่รู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับอ่าต้องถามงี้ครับ เฮ้ยยังไงยังไงอ่าโอ้โห เงียบกิ๊บนะเงียบกิ๊บนะน้องสาวเรานะครับผู้สาวรู้ เออนะ เขาชอบไปทำอะไรครับอ่าถามเลย เขาชอบไปทำอะไรครับเออต้องอย่างนี้เว้ยต้องอย่างนี้ <laughs> เนี่ยหล่อเท่จริงๆเลยนะครับ จริงปะเนี่ย <laughs> แล้วก็ถามไปฮะเขาชอบไปทำอะไรครับเออนี่นะครับ เขาชอบไปทำอะไรครับอ่านะครับตอนนี้คนเยอะอยู่นะคนตั้งสิบสองคนเลยในห้องนี้นะครับเอ้ย น้องๆเขาจะพูดว่าไงนะครับนี่นะฮะเอาไงเอาไงเอาไง เขาเขาไม่พิมพ์อะไรเลยแต่ว่าเขารู้จักนะเออนะครับแต่เขาไม่บอกว่าจะไปองค์ไปแอคอะไรเนาะ ดูแลตัวเองอะไรเขาเขาทะเลาะอะไรกันฮะ อ้าว อ้าว <laughs> เงียบเงียบ เงียบกริบนะฮะเงียบกริบตึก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 โอ้โห เหมือนเขาจะไม่เชื่อนะทุกคนนี่นะ ถามเลยว่า ถามนี่ก่อนรู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับ นี่เหมือนเขาจะรู้ว่าเราตัวปลอมนะผู้หญิงคนนี้นะเออนะน่าน่าจะรู้แหละว่าเราตัวปลอมนะ แล้วยิงอะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมั่นไส้เนี่ยโดนเมินเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยนะครับ นี่โหเราโดนสาวเมินอ่ะโอ้โห ดูดิเราโดนสาวเมินนะทุกคน เอาไงทุกคนเราจะหล่อเท่ใส่เขาไหมนะครับเฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ยทำไมมีแต่พวกปั่นประสาทอ่ะทุกคนไม่ไหวเลย ดูดิมีแต่พวกปั่นประสาทนะต้องปักธงอย่างนี้เว้ยต้องปักธงอย่างนี้นะครับเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้นี่ก็มาอีกแล้วนะครับหงุดหงิดจริงๆเลยนะฮะไปเดี๋ยวขับเองแม่งเลยนะฮะ เออรถหายแล้วดีสวยนะครับมันต้องอย่างนี้เว้ยปักธงใส่หน้า เออ รู้จักไหมครับเออนะครับเป็นราชาหล่อเท่แต่โดนสาวเมินอย่างนี้ไม่ไหวเลย เศร้าอ่ะทุกคน <laughs> โอ้โห จบแล้ว เศร้าอ่ะโอ้โหไม่รู้โอ้โหจบจัดเลยอ่ะโอ้โดนสาวเมินอ่ะทุกคนเกินไป เกินโดนสาวเมินนะทุกคนโอ้ไม่ไหวเลยโอ้โดนสาวเมินอ่ะ เขาคิดว่าเราตัวปลอมอ่ะเขารู้ว่าเราตัวปลอมอ่ะโอ้จบแล้ว แล้วก็ถามว่ารู้จักยังครับนี่นะฮะ รู้จักยังครับ <laughs> นี่ต่อยท้องเลยต่อยท้องอ่ะเอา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 ไอ้นี่ก็ขับรถไม่เลิกนะฮะโอ้โหหงุดหงิดจริงๆเลยนะฮะนี่ปักธงใส่อีกรอบรู้แล้วครับ <laughs> ไม่ไหวเลยเราโอ้โหโดนสาวมือนะครับโอ้ จบแล้วนะโดนสาวมือเฉยต่อยท้องลากเข้าป่าแม่งอย่าไปหาทำนะทุกคนต้องติดคุกเด้อ <laughs> โอเคโดนไปห้องนี้แบบเราโดนสาวมือแล้วทุกคนแป้งงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าล็อบบี้นะครับผมจุ๊บจุ๊บ แหมสาวให้หัวใจอ่ะให้ให้หัวใจสาวไปนิดนึงติ้วนะฮะรักนะครับเนี่ยรักนะครับรักนะครับนี่นะรักนะครับเอ้ย แหมน่ารักจริงๆเลยไปทุกคนหน้าล็อบบี้จุ๊บจุ๊บ ผมเป็นผู้ชาย ฮะ อีกรอบอีก <laughs> อีกรอบดิอีกรอบดิเดี๋ยวอีกรอบดิ ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมเป็นผู้ชาย ต่อยท้องแม่งเลย ไปแล้วกูไปแล้ว โอเคครับทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้นะครับภารกิจของเราสำเร็จนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ครับเจอผู้ชายนะครับตอนแรกนึกว่าผู้สาวนะครับเกือบกินฟักทองบดเลยครับผมเนี่ยเออนี่ครับผมโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าน้องๆนะฮะอยากดูแนวไหนนะก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับพี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นแนวไหนก็สามารถกดติดตามรอรับชมได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆหล่อเท่